วันนี้เราอยู่กับสองผู้มีประสบการณ์ด้านการทหารนะครับ
ไม่อยากโชว์ เด็กไม่เชื่อไง เออ
โอ้ ถูกไหม
ต้องใส่พลุพลังกัน
ไม่รู้จักแอคเซสซอรี่เขาเหรอ
มึงไม่รู้จักแอคเซสซอรี่เหรอ คือคำว่าเตรียมพร้อมปฏิบัติงาน เขาสามารถนอนในน้ำก็ได้ไอ้สัตว์ สามารถมุดในน้ำแล้วก็นอนเลย ทหาร คำว่าทหาร ต้อม ต้อม หยุด หยุดก่อน
ไม่ ชุด
มันไม่รู้ไอ้พวกนี้
ชุดมันเกะกะ
ไม่เคยเป็นทหาร
พวกมันไม่เคย Set up CD จุด C1 C1 ทับ ว2 เปลี่ยน มึงรู้ไหมรหัสนี่คืออะไร
หน่วยรบพิเศษเท่านั้นที่รู้ ไม่เคยเป็นทหาร
ว2 C D F E G T Y 1 ว8
H4 สัญลักษณ์
สัญลักษณ์ของมันคือลุย คือสามารถนอนใต้น้ำได้เลยพวกนี้ มึงไม่เคยเป็นทหาร มึงเงียบเลย
นอนใต้ขี้เลนเท่านั้น
มึงจำคำนี้ไว้เลยนะ CX CX
มึงดูกี่เรื่องแล้วเนี่ย
มันคิดว่าเราฮา
มันคิดว่ากู
มึงคิดว่าฮาเหรอ คิดว่าสงครามช่วยชาติมันฮาเหรอ
กูช่วยชาติมาเท่าไหร่แล้ว แต่ชาติแม่งลืมกู
ไม่เคยอยู่ในกองทัพไง
มึงหุบปาก มึงรู้จักไหมสัญลักษณ์ IS มึงรู้จักไหม คำว่า IS คืออะไร คำว่า IS คือผ่านการกระสุนเจาะเข้าร่างมาแล้ว
นอนไอซียูอยู่ 2 เดือนเต็ม
ๆ ไปรบเหรอ
เออ
มันเป็นมุกเลยเว้ย เออ เขาบอกจริงๆ เออ เชื่อแล้ว เชื่อ เอา เชื่อ เชื่อแล้ว ถ้าจะบอกกันเนี่ย เชื่อแล้ว
พูดเรื่องสงครามใต้ดิ
สงครามใต้ปีนั้นเป็นสงครามเย็น คริสตศักราช 1972
กองสองกองพัน สองกอง
ถ้าไม่มีไอ้เหี้ยนี้นะ
ต้อม
ประเทศชาติจะขับเคลื่อนยังไง กองทัพจะไปยังไงต่อ
ต้อม
รถถัง 15 คัน
กูคนเดียว
ดูถูกทหารรุ่นใหญ่เขาเหรอ M16 ใครจะไปใช้
เหี้ย
กูก็ไม่ได้เถียงสักคำเลยนะ
มึงดูถูก มึงเหยียดหยาม
กูเหยียดหยามตรงไหน
มึงหยามกองพันของกู
มึงดูแผ่นไหนเนี่ย
หมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้ว